เออ
เออ
ผมแค่
อยู่กับพวกล่ะ
พาย
หนุ่มหัวใจโรบอก
ไปหาเด็ก
ใส่ชาตรีกันด้วย ปะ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  ที่สิ่งแรกที่ผมเห็นไม่อยากจะเชื่อสายตา บ้านแค่แค่บ้านอัปเดต เกาะดีม บ้านแบบนี้ ซึ่ง มันก็อัปเดตตั้งแต่เมื่อวาน แต่ผมก็ลืมอัด นี่ก็ เป็นบ้านที่อัปเดตใหม่ ก็ใครไม่รู้ก็กดบ้านแล้วมา ซึ่งก็
โอ้โห
มี รีวิวด้วยกัน คือกูอัด
อืมดีดี
ขอกูใช้คำหยาบคือกูอัด แต่กูลืมอัด นั่นแหละเหตุผลขี้ เสียงขี้เกียจ แล้วก็นี่เป็นห้องนอน ห้องนอนตาบริสุทธิ์น้ำแข็ง ห้องน้ำมีแพนกวินอุ้มแล้วตาย
โอ้โห ไม่ได้
แล้วก็
โอ้โหของ
ข้างนอกมีบันไดก็อ้อมมาทางนี้หรือไปหน้าบ้านอ้อมมาทางนั้น ก็ตรงนี้เป็นให้ดู อืม ขี้เกียจไป ขี้เกียจรีวิว
เจอทรู
ใคร
เจอทรู
ใคร
ตุ๊ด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 
มา ใครห้าม แล้วก็นี้ถ้าใครเดินมาจะเป็นดาดฟ้า แบบนี้ เฮ้ย อะไรอะ
โบ้ไหมอ่ะ
คืออะไรอะ อ๋อ คืออะไร
โบ้ไหมอ่ะ
เคได้ชิงช้า นั่งเอาเองก็คงเคยนั่งแล้ว
อะไรอ่ะ
แล้วก็นี่เป็น
อะไรอ่ะ
บ้านเป็นฟิตเนสน้องผมบอก
ไหนอ่ะ
แม่งโคตรชอบ ก็ขอใช้คำหยาบเลย เตือนไว้ก่อนคลิปแล้วใครไม่ชอบไม่ต้องดูนะ
เต็มเซตแล้วยังโลภมากอีกอ่ะ
อืมก็มีสองอ่ะอะสามคนนอนได้เตียงสองชั้น นี่ก็เป็นตู้เซฟ
ยุงกะนั่น ยุงกับมวยกอกะยุง
โอ้โห
แล้วก็ไปชั้นสาม
ยังมาเจอ
เป็นด่านฟ้านะ ขอ ใช้เสียง รถด้วย โรงแรมคงเข้าได้แล้วอ่ะ อืม
นี่ยุงเขาเนี่ยใส่กันนี่
我是
โรงแรม
อร่อย
ก็ยังเข้าไม่ได้ อ้าว ผมขอโทษด้วยนะฮะ ซึ่งขอโทษขอโทษ เพราะว่าเกมมันเด้งออกอะ เป็นไรไม่รู้เกมมันเด้งออก ดูดูเกมมันเด้งออก
โอ้ย
มา ขอเข้าใหม่
เชอรี่
เกมมันเด้งออกอะ อ้าวแถมยังโหลดช้าซะอีก
ฮัลโหลอีนี่อ้วยกะ
นี่แหละตัวอัปเดตหรือเปล่า
ที่ร้านไหนอะ
ไม่อัปเดต โอ้โห ทำเสียใจซะจริงเลย
บลูเบอร์รี่
ขี้เกียจอธิบาย เพราะว่าอัดมาเป็นแบบ
หกสั่ง
หลายหลายทีแล้วอ่ะ อืม
เชอรี่
และลืมอัดอ่ะ โรงแรมเข้าได้ไหม ก็ไปดูกันเลยอ่ะ อืม ไม่น่า
กูไม่เอาอ่ะ
ใช้ของทุกอย่างที่จำเป็นจะเข้าได้ ยะก็ยังไม่ได้อยู่ดี อืม นะ ซึ่งเราก็ต้องไปดูที่ประกาศ ก็ออกแมปก่อน ใครไม่รู้อยู่ไหนนะ เอา อะไรอ่ะ เลื่อนลงมากดอันสุดท้าย
โอ้ย ก็เล่นกับปอหน่อยทำมันน้อย
และอันนี้ยังคงเป็นปริศนา มันคืออะไร ซึ่งก็มีคนมากวนใจเยอะผม ผมก็ขี้เกียจ ซึ่งนี่แหละสาเหตุที่อัดนานกวนใจ ก็ เอา อืม ตอนเช้าผมมาดูนะ มันยังมีคำว่าอัปเดต ยี่สิบ แล้วก็อีโมจิตัวนี้ อัปเดต ยี่สิบ ซึ่งตอนนี้อัปเดต ยี่สิบ ยังคงเป็นปริศนาว่าจะอัปเดตอยู่ไหม อันนี้เรารอติดตามอนาคตต่อไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะอัปเดตวันไหนจะด้วย วันที่ สิบสี่ ก็ครบอาทิตย์ น่าจะนั่นแหละ อืม ก็ขอจบตัวกันไปด้วย บ๊ายบาย